นี่รถเราเหรอ
อะไรคะ ใช่แล้ว
จอใหญ่มากครับ
นี่คืออะไร เฮ้ยห้ามปีนใช่ปะ ไหนนี่รถอะไรครับ
จะนอนในนี้คืนนี้
ไม่ มาร์คมา ในนี้มีอะไรครับ ไหนบอกคันนี้ Honda Accord
คันนี้คือฮอนด้า อาจจะดูคันนี้
โอ้นี่คันนี้ รถ
มันของเราเลยอ่ะ
อันนี้ Toyota Majesty ค่ะ
ขอลองขึ้นไปดูได้ไหม อาแม่หาย
ไฟมาแล้ว
ป้าพี่ลินเยอะ
นี่มา
ป้าแม่หาย
โอ้แม็กหายไปไหน
ตึ๊ดตึ๊ด
ลงมา
ไม่
คันนี้รถอะไรมาร์ค คันนี้รถอะไรหรือเปล่า Toyota Majesty Toyota Majesty ใหญ่ไหม
เขาขับรถมาเขาขับไอ้เนี่ยคืออะไร
อันนั้นคือกล้องหลังลูกกล้องหลังงงเลยไหม ไหนนี่รถอะไรลูก
เอาไปดูกัน
โอ้รถคันนี้มีอะไร Xpander นะแม็ก มาร์ค เดี๋ยวป้าจะทำเซอร์ไพรส์มาร์คดูนะ Xpander นะเดี๋ยวดูนะ ดูนะ โอ้นี่ เห็นรอบรถเลยเห็นไหม
เดี๋ยวกลับไป ไม่อยากดูตบ กันดู ไอ้ฉันตบ ฉันก็มี
ไม่เล่น ไหน ไม่เล่น ไม่เล่นอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้มาดูรถอะไรลูก เล่นเล่นกับพี่เขาก่อนมา อยู่ครับ ไม่เล่น ไม่เล่นทำอะไรอยู่
ดูหนังดู
โอ้
เอาจริงนะ โตโยต้า จอใหญ่มากครับ ใหญ่ยังไงก็ไม่รู้ครับเท่านี้เองครับเท่านี้เท่านี้
ไหนมีอะไรบ้าง โอ้มีจอข้างหลังด้วย ไหนลองจิ้มในทัชสกรีนได้ไหมครับ ไหนมาร์ค
อันนี้จะเลสิพาร์ค
โอ้
ไม่รู้ตัวอะไร แต่มันจะนานหน่อยค่อยเจอ
นี่ มันมี YouTube ด้วยนะ
ลงด้านล่างสุดอะ
ต่อเน็ตยัง
ยังต่อแล้วต่อแล้ว ต้องเล่นโรบิ
อะไรนะ
ต้องเล่นโรบิ
อันนั้นแหละเออ อะไรครับ
รถเราเหรอ
ใช่แล้วครับ
ป๊าไม่เอา ทำไมเราต้องจอดตรงนี้
เอารถมาโชว์มอเตอร์โชว์ไงคะ
เยอะ
Are you guys ready? You guys ready?
คอฟฟี่แดน
Dance. ใช่มีไฟด้วยค่ะ ใช่ Dance. อ้าวไม่เห็น dance เลย ไหน dance หน่อยไหม ไม่เล่น dance หน่อย แล้วไม่เล่นแล้ว Dance หน่อย ไกลเลยดิ Guy ready? Ready? เดี๋ยวได้ให้ถามพี่เขาชื่ออะไร เร็ว เร็ว
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.